<laughs> เป็นไงบ้างไม่เลิฟช่วงนี้กับการทำงาน
นี่เหรอถ่ายซีรีส์ค่ะ
อ่า
ออกกองใช่
ออกกอง
ช่วงนี้หนูก็ทำงานเกือบทุกวันเลยเดือนนี้
อืม
งานเขาเยอะ
ที่จริง เดือนนี้ก็คือได้หยุดแค่2 วันแต่เหมือนไม่ได้หยุดเพราะว่าต้องซ่อมงานเหมือนกัน
อืม
ใช่
มิลเลิฟเป็นไงบ้างกับการ
แล้วก
ต้องก็ลับมาวนลูปอีกครั้งในชีวิตกับการทำงาน
ใช่ใช่ออกกองก็สนุกค่ะเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ได้เพิ่งเปิดกล้องไปได้ไม่นานค่ะก็คิดว่า
อืม
น่าจะได้ดูภายในปีนี้
ใช่คิด
ใช่กับคุณ
อืม
ว่า
วารัชค่ะ
อืม แต่ว่าเรื่องนี้มันมีบทบาทอะไรที่ต้องพลิกที่จะต่างจาก MilkLove ที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ไหม
จริงๆต่างมากเลยนะด้วยอายุมันหนูเล่นในให้สมวัยของตัวเองจริงๆแล้วรอบนี้แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอาจจะมีความนิ่งมากขึ้นซึ่งยากมากที่หนูต้องคีปตัวเองให้นิ่งๆต้องมีสติ
อ่า
ซึ่ง
ซึ่งมิวไม่นิ่งเหรอ
พยายามแล้วค่ะ
อย่า
<laughs>
ใช่
เอาเลิฟอ่ะลูก
ของเลิฟถือว่าเป็นเรื่องแรกที่เรียนจบจากมหาลัยแล้ว
อ๋อ
อ๋อโตขึ้นเหมือนกัน
ได้ออกจากมหาลัยแล้ว
ใช่ อยู่ในวัยทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็เป็นสาวปั่นจักรยานอีกแล้วพี่มิวสอน
เออ
เรื่องที่แล้วมอเตอร์ไซค์เรื่องนี้ปั่นจักรยาน
ใช่เออ
เขา challenge ตลอด
เออ
challenge มากแต่ยังไม่เคยลองปั่นจริง
เออ เออ
อาจจะได้แผล
เออเราจะเตรียมตัวเตรียมใจยังไงถ้าเกิดไม่เคยปั่นมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ว่า ต้องมี
ตัวช่วย
มี
พี่มิวช่วยได้ไหมพี่มิวช่วยได้ไหม
หนูไม่ทำอะไรเลยถ้าเมื่อไหร่จะล้มหนูกลางขาเท่านั้น
อ๋อ
อ๋อใครเอามา
เออ เออหนูว่าหนูรอด
หนึ่ง
แล้ว
ฝากชีวิตไว้
จับ
กับพี่มิว
มิว
ถ้าเกิดมีแผล
<laughs> ไม่ได้ฝากไว้ที่เลิฟเหรอ
เนี่ยนะไม่
พี่มิว
อ๋อ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเลิฟบังคับไปชนก็
ไม่แต่หนูว่าเก่ง
อ๋อ
เออ
แล้วนะหนูว่าเก่งเขามีไหวพริบเรียนรู้ตลอดเวลา
เออ
อ๋อ
โอเค
ไม่จักรยานครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ไม่คือเลิฟว่าปั่นได้แต่ปั่นแล้วมีคนซ้อนแล้วคันใหญ่มาก
อ๋อ อ๋
เออ
แล้วคนที่ซ้อนตัวใหญ่มาก
อ
เออ
ใช่
หนู
คือแบบด้วยความที่ตอนเด็กๆเราก็เคยปั่นที่แบบน้องสาวน้องชายนั่งอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ตัวเล็กๆก็คือสบาย
เออ เออ อ่า
เออ
ใช่แล้วอันนี้คือแบบมันคือจักรยานจ่ายตลาดอ่ะ
ฮะ
อ่าอ่า
อ๋อ
ใช่
คัน
โอ้
ใหญ่มาก
มันคันใหญ่ๆเลย
เออ
ล้อใหญ่มากล้อใหญ่กว่าตัวน้องเลิฟอีกอะ
โอ้
โอ้โห
ฮูลาฮูปได้เลย
หนูไม่ได้พูดมั่วนะเดี๋ยวไปดู
แล้ว ไม่ไปดูเออ
ไม่มันใหญ่จริง
เรื่องจริงค่ะ
แล้วถ้าที่ถนนที่ปั่นมันเป็นยังไงในชุมชนเลยหรือเป็นแบบไม่มีคนไม่มีอะไร
ก็ที่เขาก็น่าจะช่วยกันคนให้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า ทั้งกองลุ้นไหมฮะเวลาเราเข้าฉาก
โอ้ทั้งกองเลยค่ะทั้งกองมานั่งอยู่หน้ามอว่าเราจะล้มหรือเปล่าเลย
อย่าว่าแต่ทางกองคนสอนด้วยค่ะ
ๆคนจองก็ <laughs> คนจองก็ลุ้น
คนสอนก็รู้
เอออ่ะใกล้ๆหรือยัง
ใช่ใช่
เออ
กับโปรเจกต์นี้
ใกล้เลยไม่ว่า
ใช่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่งเปิดกล้องไปประมาณ 2-3 คิวแล้ว
ปีนี้ได้ดูใช่ไหม เปิด
ใช่เปิดได้2-3
อ่า
คิวแล้วแต่ว่า
หรือว่าปีนี้แหละ
ภายในปีนี้ค่ะแต่ว่าเดือนอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ทราบแน่นอนอะไรเงี้ย
เออ 2-3 คิวที่เปิดมามันเข้าที่หรือยังฮะกับการที่จะต้องกลับมา บทมีการพลิกบทบาทการทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ร่วมกัน
จริงๆเราก็มีการเวิร์กช็อปก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้จักตัวละครแล้วก็แบบเหมือนรู้จักตัวละครสนิทกับตัวละครไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เราว่าเป็น
อืม
sign ที่ดีตั้งแต่คิวแรก
อ่า
ของหนูเองก็คือเหมือนแบบพยายามทำความเข้าใจกับตัวละครแต่ดีมากทีมงานหรือว่าพี่ผู้กำกับเขาก็ช่วยหนูตลอดอะไรอย่างเงี้ยช่วย
อ่า อ่า
work ว่าไปในทิศทางไหนหรือว่าลองทำให้เขาดู
อ่า
improvise หรือว่าเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูตลอดค่ะใส่ใจ
เวลาเรา improvise ไปเขาซื้อไหมเวลาเราขายไปเขาซื้อไหม
ค่อนข้างที่จะซื้อ
โอ้
เออ แต่
แต่อะไร
แต่ว่าเขาบอกว่านิ่งอีกนิดนึง
ไม่แล้วเวลาอินพไว้นัดกันมะ
เออ เออนะเออแล้วกันไหม
เราไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยนะใช่
ส่วนใหญ่จะมองกันว่าต่อไปพูดเลยนะ
โอ้
อ่า
ไม่แต่ว่าเราก็จะแบบ ใช้ไหวพริบไงว่าแบบเราจะตอบอะไรอะไรอย่างเงี้
อ่า อ่า
เราใช้เซนส์
ยบางทีมันแบบความ feeling มันมาเองก็คือตอบไปเลย
อ่า อ่าพอทำงานกันเนี่ยเราก็มองตาเราก็รู้ใจกันเลยนะว่าเอ้ยจังหวะนี้มันต้องมาแน่อะไรเงี้ย
มีอยู่จังหวะหนึ่งที่
เออ
เออ
ว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะจี้
สะกิดละ
แล้วทำกันยังไง
ไม่งั้นก็
สะกิดละ
พูดไปก่อนเดี๋ยวผู้กำกับบอกว่าผิดเดี๋ยวเขาวอมาเอง
ส่วนใหญ่เป็นใคร
ส่วนใหญ่เหรอคะ
เป็นใคร
ก็น่าจะเป็นพี่มิวนะ
ไม่ว่าอยู่แล้วตำแหน่งนี้มอบให้หนูคนเดียว
<laughs> เหรอ แล้วเลิฟช่วยไหม
หนูอะคะหนูก็จะพูดหัวต่อให้ว่าหนูต้องพูดเรื่องอะไรต่ออะไร
เวลา
อ่า
อย่างเงี้ยถ้าจำไม่ได้ก็
อ๋อ
ปล่อยตามใจ
พี่คะ
ไม่ใช่
อะไรนะต่อไปอะไรนะ
อ๋อ
อ่ะนอกจากงานซีรีส์แล้วยังมีงานแฟนมีตอีกที่เราอยู่ข้างๆอยู่บ้างไหมที่จะต้องไปทำ
มีค่ะเสาร์นี้เราก็บินกันแล้ว
อ่า
ใช่แฟนมีตที่ฮ่องกง
อ่า
ใช่ใช่ค่ะก็ไปหลายๆที่เลยจริงๆก็
อืม
มีอีกหลายๆงานที่อาจจะยังไม่ได้ประกาศไป
อ่าฮะ
สังเกตดีๆตาเขาจะกระตุก
อ่าฮะ
เดี๋ยวรูดเดี๋ยวรูดเดี๋ยวรูด
เดี๋ยวโลดเนี้ย
ไม่ไปกับ
เจ้าอยู่นี่
อ๋อ
อ๋อ
เอ้ยเจ้าอยู่นี่
มีคนจับตามองอยู่
มีคนจับตามอง
ไม่งั้นหนูกลับจับมือตัวเองนิ่งค่ะ
พูดได้ยังไม่ได้ให้ประกาศไปแล้ว
เออ
แล้วก็เหมือนเดือน6มันจะมีคอนเสิร์ต
อืม
ใช่มีคอนเสิร์ตใหญ่รวมสาวนะคะ
อ่า
อ่า
สาวๆหลายคนสาวๆข้าง
ใช่
เออ
อันนี้ก็ประกาศไปแล้วได้
อ่า
อ่าเตรียมพร้อมยังครับ
เตรียมพร้อมยังไงคู่เรา
โอ้ตอนนี้ยังเตรียมพร้อมกับซีรีส์อยู่เลย
อ่า
น่าจะแบบว่าเดือน4เดือน5อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไงเราก็มีการเรียนร้องเรียนเต้นกันเรื่อยๆอยู่
อ่า
โอ้ยแต่เรื่องร้องเรื่องเต้นคู่เราก็
อ่า เออ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
มันน่าจะอยู่ตัวอยู่ แล้ว
number one
ถามแล้ว
นะ
<laughs> ร่างกายสัมพันธ์กับจังหวะอยู่แล้ว
เออเออ
ร่างกายไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่
<laughs>
ไม่แต่ดูจากแฟนเดย์ที่ผ่านมา
เออ
เออ
ว่าไม่ได้นะคะคนนี้นะเอวเขา
ใช่ไหมล่ะ
เออเออใช่เออ
หวานมาก
เอวอะ
ได้ตรงนั้นแหละ
เออ
เออ
แต่มันก็จะสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ต้องฝึกซ้อม
เรื่อยๆ
เออ
ต้องให้เวลาตัวเองกัน
อืม
เอาฝากด้วยฝากแฟนๆลูก
อ่ะงั้นฝากผลงานฝากอะไรติดตามกันลูก
ค่ะก็เร็วๆนี้ค่ะฝากคุณวานร้านชำแล้วก็ไม่แน่ใจว่าปีนี้หรือปีหน้าฝากตัวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเดือน6นี้อาจจะมีแบบเริ่มจำหน่ายแล้วมั้งบัตร
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าแน่ๆคือวัน
ใช่แบบคอนเสิร์ตแบบลอง
คอนเสิร์ต ประกาศไปแล้ว
อ๋อใช่ใช่แล้วก็เร็วๆนี้เราก็จะมีแบบบินไปแต่ละที่ค่ะแล้วก็อาจจะมีอีเวนต์อีกมากมายที่ให้ติดตามนะคะเป็นยังไงก็อย่าลืมนะคะ วันนี้ไปช็อปกันนะคะ
อ่ะ
ใครที่ยังไม่ได้จ่ายภาษีอันนี้สามารถลดหย่อนได้จริงๆ ซึ่งหนูและหนึ่งในนั้นเดี๋ยวต้องไปช็อปละ
เออ
อ่า
เราครบไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
อ่ะฝากงานให้เขา
อ่ะ ฝากงานนะคะเมื่อกี้ขอพูดต่อ
อ่า อ่า
Lush Blossom นะคะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่ารวมสาว
ลืมมันลืม
สาวๆเยอะมากๆหลายๆ
หลายๆคน
เออ
คนอาจจะแบบมี line up ใหม่ๆ ที่ยังไม่รู้
อ่า
อ่ะอยากอ่ะใครที่สนใจอ่ะชิเซโดมา
อ่ะ ยังไงนะ
อ่า
ชิเซโดไงชวน
โอเค
อ่าชิเชโด
มา
อ๋อ
ได้
ชิเชโดด้วยฝากชิเชโดด้วย
โอเคโอเค วันนี้เขามีทั้ง 11 แบรนด์ที่ดังแบบระดับโลกเลยที่แบบให้ทุกคนได้ไปลองกันใครที่ยังแบบไม่เคยลองใช้ลองเปิดใจดูนะคะเพราะว่าหนูก็ใช้มาหลายตัวแล้วเหมือนกันรู้สึกชอบมากๆ
แฟนอ่า เออ
แล้วก็รอบนี้เหมือนมันคุ้มมากๆ มีโปรโมชั่นทั้งแบบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็ ฝากด้วยนะคะ แบรนด์นี้
อ่า
เยอะมากๆจริงๆ ครบ ครบองค์ประกอบมากๆเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่รู้แล้วเวลา
เรียบร้อยสาว
improvise แล้วไม่ได้มองนะ
เป็นแบบนี้นี่เอง
ไม่เห็นจังว่ะเพลงถึงชื่อว่าช็อตวิว
ก็เป็นแบบนี้นี่เอง อยู่เออ
ชัดเลย
ชัดเลย
มาเริ่ม Shiseido ได้ไหมเมื่อกี้ยังพูด Lush Blossom อยู่เลย
กำลังว่าอยู่
เมื่อกี้หนูว่าฝากขายของหน่อย
เออ
ว่าซ้ำหนู
ไม่เมื่อกี้พูดไม่จบไง
เออได้